Navigator ไปกับ JAM วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการ สมาร์ทคอนโดพระราม 2 คอนโดมิเนียมพร้อมอยู่ตกแต่งครบ สิ่งอำนวยความสะดวกภายในครบครัน ใกล้แหล่งชุมชนและการคมนาคมสะดวก ใกล้แหล่งช้อปปิ้งเพื่อเติมเต็มความสุขยามว่าง ขนาดพื้นที่ 28.50 ตารางเมตร จำนวน 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการสมาร์ทคอนโดพระราม 2 โดยเริ่มต้นจากแมคโครบางบอนถนนกาญจนาภิเษก ขับตรงไปบนถนนกาญจนาภิเษกประมาณ 3 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนพระราม 2 ขับต่อไปบนถนนพระราม 2 ประมาณ 2.4 กิโลเมตร ให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนบางขุนเทียน ขับตรงไปบนถนนบางขุนเทียนอีก 150 เมตร จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าซอยบางขุนเทียน 16 ขับต่อไปในซอยบางขุนเทียน 16 ประมาณ 140 เมตร ทางเข้าโครงการจะอยู่ทางด้านขวามือครับ ถึงแล้วครับโครงการสมาร์ทคอนโดพระราม 2 สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านบ้าน by J Asset Management.